สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTOKKIE Channel นะคะ คือเห็ดนางรมนะคะ ที่เก็บมาแล้วนะคะทุกคน มี2ตะกร้านะคะ โอเค มาเริ่มทำงานไปกับต๊อกเลยค่ะทุกคน เวลาลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามานะคะ ทุกครั้งก็ต้องมีการทำแบบนี้นะคะทุกคน พุ่มนี้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่ดีนะคะ น้ำหนักเยอะค่ะ พุ่มนี้แปลกมาก แปลกเพราะอะไรคะ เขาไม่มีขาค่ะทุกคน คือเขาไปออกตรงก้นถุงนะคะ ถ้าเห็ดแบบนี้ไม่มีขาแสดงว่า ถุงนั้นมีการแตกถุง เนี่ยเขาออกด้านข้างถุงหรือว่าก็ก้นถุงนะคะ นานๆทีจะมีแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่เป็นไรนะคะ เห็ดสวยมาก ลูกค้าไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ทุกคน จัดไป เวลาลูกค้าสั่งมาทุกครั้งเลยนะคะ ต้องตัดขาเห็ดนะคะ ก่อนที่จะนำใส่ถุงนะคะ วันนี้ต๊อกมาแชร์วิธีการ รับมือเวลาลูกค้าสั่งของมานะคะ ออเดอร์เข้ามานะคะ ต้องทำอย่างไรนะคะ วันนี้ ต๊อกก็ จะทำให้ทุกคนดูเวลาลูกค้าออเดอร์มานะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเลยนะคะ นำสินค้าที่เรามีนะคะ มาตัดขาแบบนี้เลย มีหอยด้วย หอยตัวเล็กๆนี่มันชอบมากเลยนะ มันชอบเห็ดทุกคน มันเกิดมากับเห็ดก็ไม่รู้นะคะ มันชอบเห็ด มันจะมีเฉพาะหน้าฝนหรอกค่ะทุกคน วันนี้อากาศ ครึ้มนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เหมือนฝนจะตก ไม่ต้องตัดออกเยอะนะคะทุกคน ตัดนิดเดียวนะคะ ตัดเฉพาะตรงนี้นะคะ ตัดตรงแบบตรงขาเขานิดเดียวนะคะ ทุกคน ตัดให้ขี้เลื่อยหลุดออกแค่นั้นเอง เนี่ยเขาจะมีขี้เลื่อยอยู่แบบนี้นะคะ เราก็มาตัดตรงที่มันมีขี้เลื่อยออกแค่นั้นนะคะ วิธีตัดขาเห็ดนะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ ไม่รู้ฝนจะตกมาหรือเปล่านะคะ เหมือนฝนจะตก ที่บ้านต๊อกเริ่มหนาวแล้วนะคะ ทุกคน ที่บ้านทุกคนหนาวหรือยังคะ ที่นี่จันทบุรีนะคะ จังหวัดจันทบุรี เห็ดสวยงามมาก ถูกอกถูกใจลูกค้านะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการแพ็คเห็ดใส่ถุงนะคะ การแพ็คเห็ดนางรมใส่ถุงนะคะ ต๊อกก็จะหั่นดอกเห็ดออกด้านนอก เพื่อให้ลูกค้ามองเห็นเห็ดได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะเกิดความสวยงามด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นเห็ดนางฟ้านี้คือไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ก็จะวางเลย วางไปในแนวเดียวกันเลยนะคะ ส่วนเห็ดนางรมนี้เราต้องหั่นดอกเห็ดออกด้านข้างนะคะ ทุกคน ต๊อกจะแพ็ค ลูกค้าสั่งมา4 โล ถุงนี้ ต๊อกจะแพ็ค1 โล แล้วก็อีก3 โลจะแพ็คใส่ถุงขนาดใหญ่กว่านี้นะคะ โอเค1 กิโลแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ย เห็ด1 กิโลนะคะ เนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าเลยไปหน่อยนะคะ ไม่ได้1 กิโลเป๊ะนะคะ เลยไปประมาณครึ่งขีดเนี่ยค่ะทุกคน เสร็จไปแล้ว1 ถุงนะคะ ต่อไปจะใส่ถุงใหญ่แล้วนะ ถุงขนาดเบอร์14เมื่อกี้ใส่เบอร์12นะคะ1 โลนี่คือเราจะใส่ถุงเบอร์12ส่วนโลครึ่งถึง2 โลจะใส่เบอร์14นะคะ วิธีการใส่ก็ยัดเข้าไปในมุมก่อน ทั้งสองมุมนะคะ ยัดเข้าไปในมุมก่อนให้เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วก็จับวางเลย เห็ดมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ น้ำหนักเยอะ เป็นเห็ดที่อร่อย และก็มีประโยชน์นะคะ เห็ดนางรมเนี่ย ใครที่ต้องการลดน้ำหนักนี่เลย ลดคอเลสเตอรอลนะคะ พูดถูกไหมคะ คอเลสเตอรอล ประมาณนั้น ถูกไม่ถูกก็ประมาณนั้นนะคะ เห็ดนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่รักสุขภาพ เขาชอบมาซื้อ เหมือนกับว่ามันจะมีลูกค้าจรด้วยนะคะทุกคน ลูกค้าจรก็จะเป็นลูกค้าแบบ ไม่ได้นัดหมายค่ะทุกคน อยู่ๆขับรถเข้ามาบ้าน แล้วก็มีเห็ดไหมแบบเนี้ย มาซื้อที่บ้านเลยนะคะ นั่นคือลูกค้าจร ลูกค้าพวกนี้จะเป็นลูกค้าที่รักสุขภาพ จะกินเห็ดแทนเนื้อนะคะ เห็ดแทนเนื้อได้ มีโปรตีนสูงนะคะ และก็ไม่ทำให้อ้วนด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นประโยชน์ของเห็ดหรือยัง เห็นไหม คนที่ทำเห็ดก็ไม่อ้วน เห็นไหมคะ เนื่องจากน่าจะเป็นเห็ดแล้วค่ะ กินทุกวัน
ทำไมคือเป็นจังนั้น
นี้1.5 กิโลค่ะ ถุงไซส์เบอร์14นะคะ อีก1.5 กิโลก็ครบแล้ว ในส่วนของเห็ดนางรม ตัดเพิ่มก่อนค่ะทุกคน ที่ตัดไว้ไม่น่าจะพอนะคะ หนุกนานเกินเบอร์นะคะทำเห็ดเนี่ย หนุกนานเกินเบอร์ ลงทุนก็ไม่ได้เยอะ ไม่ถือว่าเยอะมากนะคะ ในการลงทุนทำเห็ดเนี่ย
เกือบต้องกันเนาะ
อากาศเย็นดี บางคนก็นอนอยู่นะคะ ตอนนี้ตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาดูคลิปต๊อกได้แล้วนะคะ ทุกคน มาให้กำลังใจต๊อกหน่อยนะคะ ช่วยกันดูเยอะๆนะคะ ทุกคน ชอบไม่ชอบก็ดูนะคะทุกคนสวยเหลือเกิน อยากจะกัดกินเลย น่าจะกินแบบดิบๆได้นะคะ จะทั้งทำทั้งกินนะคะทุกคน หอม มีความหอม มีความน่ากินนะคะ โอเค ได้แล้ว ได้แล้วนะคะ ครบแล้ว1.5 โลค่ะ1 กิโลครึ่ง ต่อไปนะคะจะเป็นเห็ดขอนนะคะ เดี๋ยวต๊อกจะเอาเห็ดขอนมาแพ็คนะคะ ต่อไปนะคะมาแพ็คเห็ดขอนต่อเลยค่ะ ลูกค้าสั่งมา2 กิโลนะคะ2 กิโล เห็ดขอนสวยๆนะคะ
ตะกี้อยู่นี่
สวยมาก ดอกเห็ดขอนเนี่ย สวยแล้วก็อร่อยเกินเบอร์นะคะเนี่ย ซื้อแล้วซื้ออีกนะคะสำหรับลูกค้า ติดใจนะคะ
ตัวนี้เด้อ จู พ่อไปกินน้ำก่อน
มีแต่เห็ดใหม่นะคะ เบอร์ทำแล้วมาถ่ายโปรไฟล์ให้หน่อยนะ มีแต่เห็ดใหม่นะคะทุกคน เห็ดเก่าไม่มีค่ะ ไม่มีเห็ดเก่าส่งให้ลูกค้านะคะ ครบ2 กิโลนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ คุ้มได้เห็ดใหม่ไปรับประทานด้วย อร่อยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็มา รัดยางนะคะ ถุงนี้2 กิโลค่ะ รัดให้แน่นๆนะคะ ให้ถุงเป็นแบบนี้นะคะ ให้อากาศอยู่ด้านในนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะต๊อกก็ทำการแพ็คเห็ดส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ต่อไปต๊อกก็จะนำเห็ดไปส่งลูกค้าที่บ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะต๊อกก็ ทำงานเสร็จแล้ว เหลือแต่ไปส่งลูกค้านะคะ ไปส่งลูกค้านี่บางทีต๊อกก็ไปเองนะคะ บางทีก็ให้หลานไปส่งนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ติดตามรับชมดูจนจบนะคะ ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ต๊อกด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ